ยกขาอีกนะคะแม่ควานคือใกล้ไม่ได้นะคะใกล้ไม่ได้นะคะ
คือคันมากนะครับ
โหคันมากคันมาก
ดูครับเพื่อนๆเขานิ่งหมด
สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับเรานะคะช่องพังพี่ดาวนะคะวันนี้แม่ๆก็จะแปลกใจนะคะว่าทำไมอู้มีตูดสองตูดค่ะวันนี้นะคะก็ได้พาพังพี่ดาวนะคะมาร่วมทำบุญนะคะถวายกันศาสตร์นะคะให้กับวัดหนองบัวเจ้าป่านะคะ นี่อู้ดูพี่ดาวนะคะมาถึงนี่นะคะไม่ทำอะไรนะคะ โอ้โหคันมากพี่ดาวบอกไม่เจอต้นไม้มาหลายวันแล้วนะคะมาถึงนี่ถูเลยนะคะแม่แม่
ขนาดนี้พี่ดาว
โอ้ อะไรจะคันขนาดนี้นะคะโอ้โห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  ฝีด้วยฝีนะคะข้างเป็นฝีด้วยนะคะ
แรงเลยครับผม
โอ้โหพี่ดาวดูนะคะคันมากนะคะโอ้โหรุนแรงมากรุนแรงมาก
เลือดเลยนะครับ
เลือดอีกแล้วนะคะโอ้โหโหยกขาอีกนะคะแม่ควานคือใกล้ไม่ได้นะคะใกล้ไม่ได้นะคะ
คือคันมากนะครับ
โหคันมากคันมาก
ดูครับเพื่อนๆเขานิ่งหมดนะครับ
ดูนะคะนี่นะคะสีดอขนเงินนะคะนี่ดูค่ะดูขอด้วยนะคะ โหดูพี่ดาวของเรานะคะ นี่ยังไม่หายคันอีกนะคะขนาดข้างที่ตัวเองเป็นฝีนะคะดูค่ะดูค่ะถูโดนฝีด้วยนะคะ คือคันมากๆนะคะขอถูก่อนนะแม่ขอถูก่อนค่ะแม่ควาน โอ้โหดูค่ะดูค่ะ คันอีกแล้วคันอีกแล้ว โอ้โหคันอีกแล้วนะคะโอ้โห ถูแบบเมามันมากเลย ดูค่ะคันหูค่ะคันหูนะคะ อ่าคันหน้าแล้ว ดูค่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาหาที่ถูไหมนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะ มาถึงก็อยู่กับโบวี่เลย อยู่ด้วยกันนะคะเขาคือเขารักกันนะคะ สงสัยหายคันแล้วนะคะเลิกถูแล้วแม่แม่นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะ ที่วัดป่าหนองบัวเจ้าป่านะคะวัดของน้องแบมนะคะ กับ น้องควานเจียวนะคะ นี่ค่ะดูสองสาวเขานะคะ ดูค่ะดูค่ะดู หันตูดนะคะคนหนึ่งหันหน้าไปทางหนึ่งคนหนึ่งหันหน้ามาอีกทางหนึ่งนะคะ หันหน้าหันท้ายใส่กันเลยนะคะแม่แม่หันหน้าหันท้ายใส่กันเลย ดูแม่โบวี่ยืนแบบ ยืนสวยๆค่ะดูยืนสวยๆนะคะดูพี่ดาวยังไม่หายคันอีกนะคะดูนะคะ โอ้ยเลือดแล้วนั่น ดูค่ะดูค่ะดูนะคะแม่แม่ โอ้ โห โอ้โหโอ้ โหดูพี่ดาวนะคะ ดูค่ะดูโหโห โอ้โหดูนะคะ คันค่ะขออนุญาตก่อนนะคะโอ้ย ดูพี่ดาวนะคะดูค่ะต้นไม้นี้โยกเลยนะคะแม่แม่ดูนะคะต้นไม้นี้โยกเลยนะคะ ดูค่ะดูค่ะ โอ้โหคันมากนะคะคันมาก โอ้โห ดูนะคะ ฟิวไปเทผลไม้ฟิว โอ้ดูค่ะ ต้นไม้โยกเลยนะคะแม่แม่ต้นไม้โยกเลยถูแต่ละทีต้นไม้หลวงพ่อโยกเลยนะคะพี่ดาวเบาๆหน่อยค่ะ บอกขออนุญาตวันหนึ่งนะคะหูดูแดงเลยนะคะแม่แม่ นี่นะคะแดงเลยนะคะนี่นะคะ โหถูจนแบบเลือดออกเลยนะคะคันมากนะคะนี่นะคะ ดูค่ะดูค่ะ โอ้ดูเสียงแม่โบนะคะเสียงแม่โบนะคะ โอ้โหยกเท้าแล้ว โอ้ เมามันมากพี่ดาว พี่ดาวเมามันมากเลย เมามันมากเลยนะคะดูได้ทานด้วยนะคะโอ้โหทั้งคันทั้งทานนะคะพี่ดาวของเรา นี่นะคะความสามารถพิเศษนะคะโอ้โหดูดูยกเท้านะคะอายเขาด้วยค่ะ อายเขาด้วยพี่ดาวอายบ้างนะลูก ดูไม่ยอมอายเลยนะคะไม่สนนะคะก็บอกแล้วไงคะว่าคันค่ะ ดูนะคะดูนะคะ โอ้โห มาถึงก็ได้ทานเลยนะคะของชอบพี่ดาวบอกก็ชอบนี่ค่ะ ได้ทานผลไม้เลยมาถึงได้ทานผลไม้ด้วยนะคะได้ทำบุญด้วยนะคะ
ทำบุญด้วยนะครับผม
ทั้งกินอิ่มแล้วก็ได้บุญด้วัยนะคะ
สวัสดีคร บสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมวันนี้เรามา ช่วย น้องแบมนะครับทำบุญ
ทำบุญถวายกันศาสตร์ให้กับวัดป่าน้องบัวเจ้าป่านะคะ
ทำบุญถวายกันศาสตร์ที่วัด ให้กับวัดป่าน้องบัว วันนี้มา ห้าเชือก
ใช่ค่ะ มีพายภูผาพังโบวี่นะคะสีดอขุนเงินพ่อใหญ่ทองคำแล้วก็พังพี่ดาวดูพี่ดาวดูค่ะดูค่ะหันหน้าใส่ทางไหนเอาทางนั้นนะคะ
แล้ววันที่ยี่สิบสี่เราก็จะได้ไปร่วมวัด
วัด
ป่าหนองพยอมของ
ของ ใช่ค่ะของคุณตาเหมานะคะ
คุณตาเหมานะครับ
นี่นะคะแม่แม่หลังจากที่สีต้นไม้นะคะดูนะคะ ดูค่ะ โอ้ดูนะคะคันมากนะคะแม่แม่ดูนะคะนี่ นี่นะคะ โอ้ดูหันหน้าไปหากันแล้วพี่ดาวพี่ดาว เดี๋ยวต้นไม้หลวงพ่อจะหักพี่ดาว โอ้ดูน้องเอิร์ธนะคะน้องเอิร์ธโอ้โห โหดูพี่ดาวบอกพี่ดาวทำไมไม่ทานล่ะคะดูพี่ดาวจะไปแย่งนะคะอ่าพี่ดาวบอกไม่ได้ทานทำไมแม่โบได้ทานล่ะคะ ดูดูพี่ดาวนะคะ พี่ดาวบอก มามาทางนี้ค่ะของพี่ดาวอยู่นี่ค่ะของพี่ดาวอยู่นี่ นี่ค่ะ โอ้ ทานทั้งหวีเลยนะคะแม่โบบอกไหนมีอีกไหมคะดูนะคะ โอ้ดูนะคะ หมดแล้วค่ะหมดแล้วเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนนะคะวันนี้ก็ได้มาร่วมทำบุญนะคะ ดูสงสัยดีใจมากเลยนะคะได้ออกมาทำบุญนะคะน้ำตานี่ดูน้ำตานะคะ ดูพังพี่ดาวหูคันมากคันมาก เจอต้นไม้ต้นไหนนี่
สวัสดีครับ
คือทุกต้นเลยนะคะ
พ่อก็อยู่บ้านไปรับจ้างเกี่ยวเขาตัว ไปรับจ้างเกี่ยวเขา
โอ้ถูถูค่ะ
ปลูกไว้นั่นเลย ได้ว่าไว้นั่นเนาะมามันมันประเด็นเนาะกำลังมาเด็ดเนาะแต่บางห้องคือประเด็น่
นี ดูนะคะดูพี่ดาว
ครับผม
ได้ทานอีกแล้วได้ทานอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ก็ ขอขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะเข้ามาชมคลิปนะคะให้กับพังพี่ดาวนะคะก็ขอขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจนะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะก็ขอขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาเข้ามาร่วมเติมคะแนนให้กับน้องๆช้างของเรานะคะได้ร่วมสมทบทุนสร้างบ้านด้วยนะคะก็ขอเรียนเชิญแม่ๆทุกๆท่านนะคะตอนนี้เราก็ได้ยอดเทตอหม้อแล้วนะคะแล้วก็น่าจะเริ่ม อาทิตย์หน้านะคะแม่ๆก็ยังเหลือขาดเหลือเสาอยู่นะคะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของเสานะคะ เสาของเราสร้างสี่ต้นนะคะแม่ๆเสาของเราสร้างสี่ต้นนะคะ ต้นละ สามพันห้าร้อย คะแนนนะคะ ก็เรียนเชิญแม่ๆทุกๆท่านนะคะ เมตตาพังพี่ดาวได้นะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณค่ะ